เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆทำเลดีนะครับ เป็นทำเลทองกันเลยทีเดียวครับ ติดถนนลาดยางขนาดกำลังพอเหมาะครับเนื้อที่ 100 ตารางวา เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอยู่อาศัยหรือประกอบทำธุรกิจก็ได้นะครับ จะทำร้านค้าทำอู่ซ่อมรถ โกดังก็ได้ครับ ก็เหมาะครับ ติดถนนลาดยางการเดินทางสะดวก มีเพื่อนบ้านมีน้ำมีไฟนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชน ราคาเพียง 990,000 บาทเท่านั้นนะครับ ติดถนนลาดยางทำเลดีเลยทีเดียว อยู่ตำบลสำราญนะครับอำเภอเมืองเลยนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับ แปลงนี้ ก็ทำเลดีครับ ไม่ไกลเมือง มีน้ำมีไฟแน่นอนนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่ต้องกลัวเปี่ยว ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องกลัวร้างนะครับ พื้นที่สวยนะครับ อยู่ตรงหลังโค้งถนนพอดีนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มองเห็นเด่นเลยครับ เหมาะเปิดร้านค้าทำธุรกิจ ก็อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ เปิดได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากผู้ขายโดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม หรือจะนัดดูที่ก็ติดต่อนัดหมายกันได้นะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ